คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ทัชมาฮาลเมืองไทยครับคุณผู้ชมครับมีกิจกรรมดีๆที่จังหวัดสงขลาครับ ภาครัฐจับมือกับภาคเอกชนครับเตรียมจัดงาน Southern Halal Expo Tourism ครั้งแรกครับณทัชมาฮาลเมืองไทยชูซอฟต์พาวเวอร์กระตุ้นเศรษฐกิจหวังดึงนักท่องเที่ยวหลักของจังหวัดสงขลาครับ ภาครัฐจับมือภาคเอกชนจังหวัดสงขลาครับคุณผู้ชมเตรียมความพร้อมจัดงาน Southern Halal Expo Tourism ครั้งแรกณทัชมาฮาลเมืองไทยนะครับมัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลาโดยมีนางนงเยาจิรันดรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่และนายสมพลชีววัฒนาพงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสงขลานายกเทศมนตรีเมืองคลองแหนายกสมาคมการค้าการท่องเที่ยวฮาลาลไทยอาเซียนนายกสมาคมสันนิบาตเสรีชนแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรตินะครับและรวมถึงสื่อมวลชนเข้าร่วมการแถลงข่าวครับ
โดยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นะคะ ก็ได้เปิดเผยค่ะว่างาน Southern Halal Expo and Tourism เป็นอีกหนึ่งงานดีๆ ที่จะช่วยยกระดับและสร้างความเชื่อมั่นสำหรับตลาดนักท่องเที่ยวมุสลิม คาดว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในอำเภอหาดใหญ่และจังหวัดสงขลาเป็นจำนวนมากค่ะโดยภาพรวมสถานการณ์การท่องเที่ยวของชาวต่างชาติในจังหวัดสงขลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าที่ผ่านมาค่ะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะที่เป็นชาวมาเลเซียจำนวน แปดแสน คน ชาวอินโดนีเซียจำนวน สามหมื่น คน และชาวสิงคโปร์จำนวน สองหมื่น คน ส่วนใหญ่ค่ะล้วนเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวมุสลิมเกินครึ่ง และการท่องเที่ยวนะคะนับเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์หลักของจังหวัดสงขลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพตลาดท่องเที่ยวใหม่ๆ ทั้งที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เริ่มหันมาสนใจการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อมุสลิม ซึ่งจังหวัดสงขลาเองก็มีซอฟต์พาวเวอร์มากมายค่ะ ที่จะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยว เพื่อดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มประเทศอาเซียนให้เข้ามา เนื่องจากเป็นตลาดหลักของจังหวัดสงขลาค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับงาน Southern Halal Expo Tourism ครั้งนี้นะครับจัดเป็นครั้งแรกนะครับระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มัสยิดกลางจังหวัดสงขลาโดยภายในงานได้ยกคาราวานอาหารฮาลาลรสเด็ด สี่ ภาคกว่า เจ็ดสิบ ร้านค้านำทัพโดยเอเชิญยิ้มบูธเสื้อผ้าเครื่องใช้การท่องเที่ยววิถีฮาลาลสายการบินท่องเที่ยวชุมชนและสินค้าจากประเทศมาเลเซียมาให้ชิมช็อปกันอย่างจุใจส่วนกิจกรรมบนเวทีพบกับการแสดงอขออภัยครับการแข่งขันอานาซีดการแข่งขันดีเกฮูลูและพิเศษค่ำวันที่ สิบห้า พฤษภาคมครับพบกับการบรรยายพิเศษจากอาจารย์อาลีเสือสมิงด้วยครับ
หนึ่งงานมีครบเลยทั้งการแสดงนะคะ การไปช้อปปิ้งชิมอาหารอร่อย แล้วก็มีสินค้าให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยกันด้วยนะคะไปเที่ยวกันได้ค่ะ
ครับผม
สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบแปด พฤษภาคมนี้นะคะ มัสยิดกลางจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ